เครื่องอยู่ดีใช่
ใช่แล้วห้าเครื่องอยู่ดีเพราะว่าเน็ตมันก็นะ
จุกห้าเครื่องเลย
ไม่ไม่เหลือเหลือครบห้าเครื่อง
โอ้แค่เน็บเอง
ห้องวีอยู่บ้านกลางว่ะ
โอ้โหคลิปนี้ลง
ปั่นข้างบนก่อนเลยทั้งนั้นจะได้ไม่มีใครเข้ามาปั่นในบ้าน เสียงอะไรวะ เสียงฉากมันหลอนขนาดนี้เลย
ตรงปืนพลอย
ลุงปืนเดี๋ยวเจอทำไมขาขาพลอยกระดิก
เดี๋ยว ก็เจอพลอยไม่ใช่หรอแล้วทำไมอาจโดนอ่ะ
เออ นั่นน่ะดิ
มันอยู่หินมันเป็นหินเดียวอ่ะก้อนอย่าง ก้อนสั้นๆเองอ่ะ
เออ
นี้
ปุ้ม
อ่านโกรธพอไม่ลงหรอกอ่านไม่เข้าใจ ใช่ป่ะ ภาวะจำยอม
อ่ะ
ขาวขาวป่ะเบียร์
ไม่ข่าวครับไม่มี
โอเคไม่มีนะ
ทำไมพลอยเป็นคนอย่างเงี้ยอ่านกูขอโทษแทนเมียกูด้วย
ใครใครใครที่วิ่งไปรออันนั้นได้รอช่วยอ่านใช่ปะ
ไม่ใครมันทำไมเขาต้องแข่งเลยอ่ะ
หนา
มันมีบาร์บีคอนเหรอเบียร์
อืมไม่มีนะ ห่างขนาดนี้มันยังไงก็ต้องติด
เออ เดินไปไหนวะเดินเข้าบ้านกลางวะกูจะออกหน้าต่างทันไหมถ้ามันมาอ๋อไม่มาไปหาเครื่องเบียร์นี่หว่า
เดินมาหา
เออไปหาเครื่องเบียร์
อยู่เลย ได้แต้มด้วย
เห็นเบียร์เห็นเบียร์
ได้ในเฟซไหมล่ะ
โอเค
ไม่รู้เหมือนกัน
เบียร์โดนดึงแล้วเบียร์ล้มแล้ว
โอ้โหดึงเร็วที่ผาย เออ
ลาก่อนเบียร์ นี่บาร์บีคอนดีกว่างั้นผมอยู่รอช่วยเบียร์เลย
แม่งมาคนละทางกับที่เบียร์หลบ
อ่านเปิดกล่องนี่
ไอหมอนี่มันเล่นเป็น
เร็วขึ้นป่ะ
เร็วขึ้น
เดี๋ยวเขาตีอะไรเขาตี snowman ทำไมอ่ะ
แต้ม
เดินเดินตรงไปหาสองคนแล้ว ลงเลยปะเบียร์
ลงเลย
แต่มันยังหาใครไม่เจอนะมันจะกลับมาตามเบียร์ไปเนี่ย อ๋อเจอพลอยแล้วเจอเจอพลอยแล้วเจอพลอยแล้ว
กูอยู่กับ เครื่องเบียร์ใกล้เสร็จแล้วอ่ะ แต่ไม่รู้กระทืบไปนี่หรือเปล่า
ไม่ หายหายไปแล้วเบียร์เหลือสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไม่เห็นตามเลยอ่ะ
กลับไปตามเบียร์ป่ะถ้าเขาไม่ตาม
มากระทืบเครื่องมากระทืบเครื่อง
อ๋อพ่อ อ๋อพลอยมีหางแมงมุมป่ะ
อะไรเดี๋ยวเบียร์ลากใส่งูให้
แมวมาเครื่องเราแล้วเบียร์ ห่วงเครื่องปะวะไม่ห่วงเอ้ยโอ้โห โดนเต็มๆเลยกูไอ้เหี้ยนี่ดึงโคตรไวเลยเบียร์
ใช่
ผ่านปะวะไม่น่าเสร็จวะว่า อ้าวมันแขวนวะไม่มีเสาขาวนี่น่าเสร็จนะทั้งนั้นนะ แต่มันเอาไปแขวนตรงเครื่องเบียร์ อ้าวเดี๋ยวเอาไปไหนกันแน่วะเนี่ย เสามันอยู่ตรงนี้เลยนี่หว่า อ้าวกลับไปหาเครื่องแทนแล้วเบียร์ พลอยกูเลยพลอยกูเลยรอดเลยเมื่อกี้มันกำลังจะเดินตรงไปหาพลอยโดยเครื่องเสร็จพอดี
แย่
แคมป์เหรอ
ยังหายังหา ไปแล้ว
ครับ
อยู่สองตรงนู้นเดี๋ยวปั่นตรงนี้ก่อนสองเครื่อง
อ่า เห็น อ่าตี snowman เห็นพลอยแล้วมั้งเนี่ยเห็น
เฮ้ย ทำไมเขาเห็นนะลุง
นั่นน่ะดิงงเหมือนกัน
เฮ้ย
ลงไปแล้ว
แล้วตรงนี้ใกล้นะพีคิวก็ไม่เห็นนะเนี่ยมาตีแล้วก็ปล่อยกันเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีบาร์บีคิว
เทปเดอะเบสไงพอตีบอลไปแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเห็นกูอีกแล้ว
แต่มัน แต่มันตีไปแล้วอะดิ อาเบียร์
โอ้ยิงอย่างนี้สี่ปีก็ไม่โดน
แต่เบียร์มึงโดนยิงไปแล้วรอบหนึ่งนะ
ไอ้รอบนั้นไม่นับ
โอเคโอเคโอเค
รอบรอบนั้นไม่นับแน่
ใช่รอบนั้นไม่นับ
นอกนั้นไม่นับนะครับเติมหอหีบเลย บูนพลอยอ๋อปืนกระทืบไปแล้วนี่หว่า คือคือตอนแรกมัน หรือว่ามันเห็นพลอยแล้วมันจะไม่ตีมันรอพลอยฮิวเสร็จก่อนแล้วค่อยไปตีอย่างเงี้ยเหรอก็ไม่น่าใช่ป่ะ
ไม่น่าใช่
คือคือคือ
ไม่จากเบียร์
คือตอนแรกอะมันแขวน
อุ้ย อุ้ยอ่านมันมึงแปลกใจไหมมันมาโดนกูเนี่ย
<laughs> เหมือนได้ยินเสียงเครื่อง
แล้ว ไม่มีเสียงหัวใจเดินมาเลยคืออะไรกูงง
อะจริงป่ะ
เหมือนได้ยินเสียงเครื่องแถวบ้านใหญ่
killer ไม่มีเสียงหัวใจด้วยเหรอ
เพิ่งมามีเสียงตอนที่โดนดึงแล้วเนี่ย ไม่งั้นพอกับอ่านก็รู้ก็ดีจะมานั่งฮิวกันทำไม
อ๋อเกมเอ๊ะหรือ
เมื่อกี้ไม่รู้ตัวจนกระทั่งโดนดึงเลยนะฮิวกันจนแบบ
คุณนายปักบนไปยังอ่ะ
กำลังจะปัก
ก็ไม่น่าใช่เนยคอลิงพลอยพลอยพลอยจะแตกกันนะ
เออเออเออ
อ่านแตกตรงบูน ใกล้ๆ
ไม่ใกล้ไม่ใกล้ไกลอยู่
ไกลอยู่
มีบาร์บีคิวว่าเบียร์เหรอ
ไม่มี
แล้วทำไมเขาเห็นคนตลอดเลยอะ
ไม่มี นั่นน่ะดิ
เปอร์ของมันหรือเปล่า
อ๋อไอ้ปังย่าอะไรเห็นคนเหรอเอ้ยมันไม่น่ามีใครใส่แล้วเปล่าวะ
อืม อ่ะไม่แน่หรอก
ทำไมเขาแคมป์อ่านนะ
ไปแล้วเดินมาแล้ว เออเดินกลับไปแล้ว
แม่งบีมูนวอล์กกลับ
เล็งรอเล็งอยู่
เฮ้ยไม่เห็นพลอยได้ไงวะ
ทำไมมันเห็นพลอยตลอดเลยวะ
นั่นน่ะดิ อ้าวตีเดียวไม่โดน
กูทุกถ้าเมื่อกี้ทุกคนจะงงนะเพราะว่าพลอยอะแอบอยู่ข้างๆตู้แต่มันยกมือมาตรงตู้อะยกมือจะยิงอะ
ไปละ
ซึ่งในตู้บ้านเล็กอะนะ
โอเครอด
อ่านไม่คิดอ่านไม่คิดว่ามันจะมาหาเราเหรอ
ไม่มาหรอกกูกดปังย่า
ไม่มาหรอกกูกดปังชา
เดี๋ยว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 เนี่ยมึงบอกมันมี perk ตัวมันเอง
ก็ไม่รู้กูก็มี perk กูอะกูกดปังย่ากูเห็นไง
แต่แต่ว่ามันมันยิงไกลนะเพื่อน
คือ
เอาวะ
ลุงก็จะค้านไอ้อ่านให้ได้ไอ้อ่านก็จะค้านลุงให้ได้
เออ
อ๋อมี perk ไง
แต่มันมาเนี่ยประเด็นเนี่ยมันมามันมาแล้วเนี่ย
มาก็เรื่องมาเลย
เอามา
กูแตกแล้วกูแตกแล้วโนวันป่ะวะเนี่ยว่าโนไม่มีไม่มีไม่มีโอเคพลอยพลอยทำอะไร
มาก็ตายนะ
เปล่าเปล่าเปล่าคือเมื่อกี้จะจะไปแทงให้ลุงแต่ว่ามันเข้าไปไม่ทันแล้ว
อ๋อ
ไม่อยู่ในจุดที่แบบเดินไปไปต่อไม่ได้กลับไปก็ไม่ได้
ไปเปิดไปเดินเดินเดินไปประตูละเดินไปประตูมึงอะ
เปิดประตูตรงบ้านเล็ก
อ่า เอายังแคมอยู่เนี่ย
อีเหี้ยประตูอยู่แนวเดียวกันแนวเดียวกัน
เดียวกันเลยไล่กูอยู่ดีกูลากไปหลังบ้านก่อนลากไปบนบ้านแล้วอ่ะอ้าวมันเอาพลอยแทนละ
คอยมาบ้านเล็ก
อุ้ย
หรือไปประตูอ่านกัน
เฮ้ยพลอยพลอยผมใช้ leader ให้พลอยอยู่นะใช้ leader ให้พลอยอยู่นะ
ไม่
ไกลเกิน
บอกใครก็ไม่รู้
บอกผมแต่ผมโดดลงไปไม่ได้ผมตาย
<laughs>
ตู้อยู่ฝั่งเดียวกันเลยดิ
ใช่ประตูอยู่ฝั่งเดียวกันเลยลงเลยป่ะพลอยมันเดิน moonwalk ไปหาพลอยอยู่
ได้
แคม
แคมป์แคมป์แล้วก็ดูประตูไปด้วย
แคมดูเอ้ยเอ้ยออกออกห่างระยะไอ้นี่ไปละสามสิบสามสิบหกเมตรอะลงเลยกันนะพลอย
อืม
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
พลอยวิ่งมาบ้านเล็กทันปะ
ไม่ทัน
ไม่ทันเลยอยู่กับผม
เราต้องไปประตูอ่านแทนก็ก็บอกไม่ทันไง
อ๋อไม่ทัน
ก็อยู่ตรงทางทางไปไปไปบ้านเล็ก
เออไปเลยไปเลยออกเลยออกเลยผมตายแล้วออกเลยออกเลย
ไม่นะ
ออกใครใครเปิดประตูออกไปเลยเดี๋ยวมันล็อกประตูเออออกเลยออกเลยเดี๋ยวมันล็อกประตูกูจะโดนแขวนแล้วล็อกปะ
ไม่หรอก
โอเคโอเคโอเค
ไปโอเครอดหมด
กูกูกูไปทำคนอื่นมากูระแวงล็อกประตูมากเลยเนี่ย